ได้ยัง ได้ยัง นี่รากสามสิบนะคะ อันนี้ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้พร้อมปลูก อันนี้ค่ะ รากสามสิบเดี๋ยววันนี้จะมาล้างรากสามสิบให้ดูหรือหนอนตายอยากอะค่ะ นี่อันนี้ปลูกได้ไหมคะ มันก็จะ
โอ้ยตกใจใจเลยว่ะ
เอาไปปลูก การปลูกนี่ต้องต้องต้องยกร่องนะ
ว่ามันถือเลขฝาโลงหลายตัวหนึ่งเนาะ
อันนี้ เอาไปปลูก
สามแปด
อันนี้ไปปลูก
เลขใต้ฝาโลงออกถึงตรงเลยยังว่า
มีหน่อ
สามแปด
ปลูกได้นะยกร่องก่อนนะ
ก็ถือหลายตัว ถือลอตเตอรี่สามคนถือลอตเตอรี่
อันนี้ วันนี้เราจะมาดูวิธีล้าง
ลอตเตอรี่ทั้งหวยใต้ดินนั่นแหละสามแปดเลขฝาโลง
ล้างรากสามสิบ มันล้างยากค่ะ มัน
ตรงตรงเลย
ล้างยากตากก็กว่าจะแห้งก็นาน ราคาก็ดี นะเลือกเอาสวยๆนี่
สามแปด
นะคะ ล้างหลายๆน้ำ
เลขฝาโลงมันออกตรงเลย สองตัว ถือหลายถือทั้งใต้ดินถือเทั้งลอตเตอรี่ ตรงนี้แกบ่เคยซื้อเลขก็ถือได้ลอตเตอรี่สองใบเลย
สวยค่ะ
ไม่ให้แกนั่นแหละยังบ่ได้ซื้อเลขเป็นจักเที่ย ไปซื้อลอตเตอรี่ ครั้งแรก ครั้งแรก มันบ่เคยซื้ออย่างมันซื้อตลาดเลขใส่ฝาโลง
ถ้าเราถ้าเรายกร่องสูงๆตอนที่เราปลูกค่ะมันมันก็จะ
ใต้ดินก็ซื้อสิบบาทนึงนี่นี่ ถือสิบบาทเยอะ
มันก็จะ
ใต้ดิน
แทงลงไปลึกเหมือนมัน
นี่เข็ม
เหมือนมัน
นี่เข็มโอ้ถือหลาย
มันสำปะหลังอ่ะมันก็จะแทงลงไปลึกอย่างนี้เลย
ร้านก็ถือหลายว่าซั่น
ต้องยกร่องสูงๆตอนปลูกแล้วนะคะ
ลอตเตอรี่ ใต้ดินนั่นลอตเตอรี่ล่ะ หาที่
ล้าง
ลอตเตอรี่เลยซื้อใต้ดินนี่
เอาเฉพาะที่สวยๆเหนียวมาก
สนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
นี่เลยของมุกดาเลย
สนใจสั่งซื้อได้ที่ไหน เบอร์โทรอะไร
มันเป็นเลขอัน
ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด
ใจลอตเตอรี่
หกหกหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งห้า มีหลายอย่างหลายตัวค่ะ เดี๋ยวก็จะทำลงให้ดูเรื่อยๆว่ามีอะไรมั่ง ดู ดูใน YouTube มีค่ะ มีลงใน YouTube ไว้ให้ดู
เดี๋ยวนี้มันหัวดีแล้วมันอันอยู่
นะคะ
อันคนก็ซื้อคือเก่าเนาะ
ไม่สวย ไม่เอา
แต่เครื่องค่าคนก็เอา
นะคะ
ผู้มักซื้อเหรอ
สวย